สวัสดีครับ ช่องน้ำดำตัวกลมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Moonlight Blade นะครับ ในเซิร์ฟของไต้หวันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอาชีพต่างๆนะครับ ภายใน Moonlight Blade นะครับ ซึ่งก็ถ้าจะเข้าในส่วนของเซิร์ฟ SEA หรือว่าในส่วนของโซนเอเชียบ้านเราเนี่ย ก็คือจะมีมาแค่ หก อาชีพเบื้องต้น แต่ว่าในส่วนของเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันมี แปด อาชีพแล้ว อีก สอง อาชีพเนี่ยผมยังจะไม่แนะนำแล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องพรรคหรือสำนักเนี่ยบางส่วนผมก็ยังไม่แน่ใจมากนะนะครับ แต่ว่าผมจะอ้างอิงจากเวอร์ชัน พี ซี แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำนะครับในส่วนของอาชีพต่างๆ ภายในเกมกันเลยนะครับ รวมถึงข้อดีข้อเสียเบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยไป มาเริ่มด้วยที่อาชีพแรกนะครับ กระบี่นะครับ ความสามารถนะครับโจมตีไวและแรงมาก แต่เป็นโจมตีใกล้นะครับ เหมาะกับการทำ damage ต่อเนื่อง เพราะมี buff เพิ่ม damage แถมยังสะสม stack และตีแรงขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับ จากที่ผมได้ลองเล่นนะคุณผู้ชมผมว่าข้อดีนะครับของกระบี่เนี่ยคือมันโจมตีไว แล้วก็ combo ต่อเนื่อง และแม่งโคตรแรงบอกเลย แรงจริงๆฮะ ส่วนข้อเสียนะครับคือมันตีใกล้นะครับ แล้วก็ skill วงแคบ แล้วก็ ซี ซี น้อยนะครับ พูดง่ายๆคือแม่งเน้นแต่เร็วนั่นเองนะครับ แต่ใครที่ชอบความพลิ้วเนี่ยกระบี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แน่นอนเลยนะครับผม มาถึงอาชีพต่อไปนะครับล่มนั่นเองนะครับ ความสามารถนะครับโจมตีธรรมดาระยะใกล้นะครับ แต่ว่าจะโจมตี skill ไกลนะครับทำ damage ได้ดี มี skill ซี ซี นะครับ เช่นจับล็อก skill เอ โอ อี นะครับเป็นวงกว้างและมีฮิวเลือดอีกด้วยนะครับ ในส่วนที่ผมลองเล่นดูเนี่ยข้อดีนะครับ skill โจมตีไกลเป็น เอ โอ อี คือมันกว้างนั่นแหละ แล้วก็มีฮิวนะครับเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้แน่นอนครับสำหรับอาชีพนี้นะครับ ส่วนข้อเสียนะครับตีธรรมดาระยะใกล้นั่นเอง ซึ่งมันค่อนข้างขัดกับการใช้ skill ระยะไกลนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของแต่ละคนด้วยนั่นเองนะครับอาชีพต่อไปนะครับ หอกธนูนะครับ อาชีพนี้มันใช้ทั้งหอกและธนูนะคุณผู้ชม ความสามารถนะครับโจมตีระยะใกล้ combo ต่อเนื่อง ซี ซี เยอะนะครับ เช่นกระเด็นลอยนะครับ แถมมี skill แปลงร่างเพิ่ม damage และกัน ซี ซี นะครับชั่วขณะหนึ่ง และสามารถเป็นตำแหน่งแทงให้กับเพื่อนได้อีกด้วยนะครับ จากที่ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ข้อดีคือแทงได้ด้วยแล้วก็ ซี ซี เยอะนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยตีใกล้และค่อนข้างช้าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอาชีพหอกธนู จริงๆอาชีพนี้เป็นอาชีพโปรดของผมนะ บอกก่อนนะครับผมชอบมากเลยเพราะว่ามันแปลงร่างได้นะครับเท่มากๆเลยนะครับผม อาชีพต่อไปนะครับหมัดเมานะครับ อาชีพนี้ผมนำเสนอเลยคือแม่งโคตรเท่ครับ ความสามารถนะครับทำ combo ต่อเนื่องโจมตีแรงมีซีซีเยอะ เช่นล้ม สามารถแทงให้กับเพื่อนได้นะครับ และมีฮิวเลือดอีกด้วย แถมมีหมาคู่ใจพันธุ์ไซบีเรียนนะครับ เป็นโจมตี skill อีกด้วยนั่นเอง ในระหว่างที่เราไม่ได้ทำอะไรอ่ะเดินไปเดินมานะครับ ก็จะมีน้องหมาคู่ใจเดินติดตามเราไปด้วยนั่นเองนะครับสำหรับอาชีพนี้ ในส่วนที่ผมลองเล่นนะครับ ข้อดีนะครับคือทำ combo ได้ต่อเนื่องมากๆนะครับ แล้วก็ ซี ซี ล้มเยอะ แทงและฮิวได้อีกด้วยนะครับ ส่วนข้อเสียคือตีใกล้และค่อนข้างเชื่องช้านั่นเองนะครับ อาชีพต่อไปนะครับ ขุยนะครับ ความสามารถโจมตีธรรมดาและ skill ไกลนะครับ และ combo ต่อเนื่อง มี ซี ซี มี buff โล่และก็ฮิวเลือดนะครับ มี skill เคลื่อนย้ายทันทีอีกด้วยนะครับ ข้อดีจากที่ผมได้ลองเล่นดูครับ โจมตีไกล skill ต่อเนื่อง skill ไวด้วยนะครับ แล้วก็มี heal มี buff โล่อีกด้วยนะครับ ข้อเสียคือ damage ค่อนข้างเบาถ้าเทียบกับอาชีพอื่นนั่นเอง เพราะว่าสายนี้มันจะเป็นโจมตีกึ่ง sup ประมาณนี้นะครับ อาชีพสุดท้ายนะครับ พัดนะครับ ความสามารถโจมตีธรรมดาและ skill ไกลมากๆ เรียกได้ว่าไกลที่สุดใน หก อาชีพนี้เลยนะครับ มี skill หุ่นเชิดนะครับ ช่วยต่อสู้ มี debuff เยอะนะครับ เช่นเลือดไหล slow เป้าหมาย จากที่ผมได้ลองเล่นดูนะครับ ข้อดีคือโจมตี skill และโจมตีธรรมดาโคตรไกลนะครับ ไกลที่สุดแล้ว และมี debuff ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อเสียคือ ซี ซี น้อย แล้วก็ไม่มี skill ช่วยเหลือตัวเอง อะไรประมาณนี้ไม่มี heal นะครับแต่หลักๆคือมันก็เท่ครับ เพราะมีหุ่นเชิดนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการแนะนำอาชีพทั้ง หก อาชีพในเกม Moonlight Blade นะครับ จริงๆเกมนี้มันจะคล้ายๆกับ New Swordsman อยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมี สอง สายเหมือนกัน แต่ผมจะไม่ได้อธิบายละเอียดนะครับในแต่ละสายเนี่ย เพราะว่าผมจะมาทำไกด์แนะนำอาชีพนะครับ แต่ละอาชีพอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็แยกเป็นสายให้ด้วยนะครับว่าความสามารถเด่นๆนะมีอะไรบ้าง ในส่วนนี้เนี่ยคือเป็นการแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ แบบคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนใครชอบอาชีพไหนนะครับ ก็สามารถลองไปโหลดเซิร์ฟไต้หวันหรือเซิร์ฟจีนมาเล่นนะครับ ก็สนุกมากสำหรับที่ผมได้ลองเล่นดูนะ ส่วนตัวผมให้คะแนน เก้า เต็ม สิบ เลยนะครับ เพราะว่ามันมีระบบน่าสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ภาพสวยอีกด้วยนะครับ ข่าวข่าวว่าว่าจะเปิดเซิร์ฟ SEA นะครับ มีภาษาไทยในปีนี้แหละเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละ แต่ว่ายังไม่ได้ระบุเดือนหรือวันนะครับ ก็รอติดตามเอาละกันเนาะ ส่วนถ้าเกิดมันใกล้มา หรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาบอกในช่องแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแนะนำตัวกลมไว้นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า